วันนี้ก็จะ ได้คุยกับญาติโยมที่มากันตั้งแต่เช้าเลยนะ ออกจากโน้นกี่โมงนะ
ตี 2ค่ะ
อยู่แถวตำบลอะไรนะอยู่ชลบุรี
อยู่ตำบล นาป่า
นาป่า
จ้ะ
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะแล้วหนูชื่ออะไร
ชื่อชนฤทัยโลกนิยมค่ะ
ตอนนี้ถ่ายโลกนิยมแล้วก็เบอร์โทรหนูเบอร์อะไรนะ
0899349734 ค่ะ
ถ้าพูดถึงหนูป่วยเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
ปีนึงแล้วค่ะ
ฮะ
เป็นปีแล้วค่ะ
มันอ่อนแรงไปหมดเลยไง
เป็นแบบเป็นเรื่อยๆอะค่ะเป็นที่แขนสองข้าง
มันอ่อนล้าไปเลยใช่ไหมนะ
จากอ่อนล้าเดินขา อ่อนล้าไปเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่หลวงพ่อเคยรักษาหนูโรคแบบเนี้ย
ไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มียา
คื อถ้าแผนโบราณหลวงพ่อก็คือธาตุมันพิการ
อืม
นะธาตุพิการก็คือตั้งธาตุซะมันก็หายแล้ว แต่มันมียาอย่างหนึ่งนะหนูขนาดนอนมา4 ปีเนี่ย หลวงพ่อบอกไปโดยที่ว่าหลวงพ่อไม่ต้องไปให้ยานะบอกไปเนี่ยเขาไปทำกินเนี่ยเดินได้
อืม
นอนแดวเลยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมียาง่ายๆเนอะง่ายๆมากเลยก็คือบอระเพ็ด1กระป๋องนม นะบอระเพ็ดแล้วเนี่ย
จ้ะ
1กระป๋องนม เง่ากระชายนะแต่อย่าไปเอาหัวนะเอาเง่ามัน
จ้ะ
เง่ามันเลยละ1กระป๋องนมเท่ากัน แล้วน้ำผึ้งแท้ๆสัก1ขวดเหล้าขาว1ขวดเกลือ1ช้อน
จ้ะ
แล้วก็มาปั่นเลยหนูปั่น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 ให้ดีเลยปั่นให้แล้วก็ใส่โหลเข้าไว้ใส่โหลเข้าไว้ โหลแก้วก็ได้โหลแก้วปิดฝาให้ดีเอาผ้าแดงผูกปากซะ แล้วก็ให้เสกได้นะโมพุทธายะนะให้ได้15 วัน แล้วก็กินกินกินจากนอน4 ปีนะลุกได้หนูยาตัวเนี้ยนะกระชาย1กระป๋องนมบอระเพ็ด1กระป๋องนม เหล้าขาว1ขวดน้ำผึ้งแท้ๆ1ขวด ต้องเน้นน้ำผึ้งแท้นะแล้วก็ เกลือทะเลนะไม่ใช่เกลือนั่นนะเกลือทะเลไม่ใช่เกลือป่นนะ
จ้ะ
1ช้อนแกง
หนึ่งช้อนแกง
เอามาปั่นในลูกปั่นแล้วก็ใส่โหลแก้วเข้าไว้ เวลากินก็นะโมพุทธายะสักหน่อยนะแล้วก็กินครั้งละกงเล็กๆนะกงเล็กๆเลยวันละ2 ครั้งเช้าเย็น กินทั้งเนื้อกินทั้งน้ำนั่นแหละ รับรองท่านหนูโทรมานะหลวงพ่อบอกให้ทำนะไม่ต้องมาที่วัดอ่ะแต่มาที่วัดดีแล้วเพราะว่าได้ตั้งธาตุเนี่ยนะเพราะธาตุมันพิการ
จ้ะ จ้ะ
นะธาตุพิการ ให้เวลา1 เดือนถ้าไม่ปลอนะ ให้บีบคอทายกเนี่ยต่อให้ไปทั่วประเทศอีกจริงๆโลกเนี้ยถ้าไม่ใช้ยาไทยแล้วไม่ฟื้นหรอกนะ
ค่ะ
กินไปเถอะไอ้พวกอาหารบำรุงทั้งหลายทั้งปวงที่มันโฆษณาก็เคยซื้อกินหรือเปล่า
ก็เคยซื้ออยู่ค่ะ
ซื้อในกระป๋องละ 7,000 บาท 8,000 บาทอะนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะซื้อแบบพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนอะ อาหารเสริมอะไร 2-3 พันขึ้นนะ
จ้ะ
นั่นแหละนั่นแหละกินไปก็แค่นั้นอ่ะเอาจริงๆเราไม่ได้ว่าใครนะ
จ้ะ จ้ะ
สู้สูตรหลวงพ่อนี้ไม่ได้เอาเชื่อดินะใครที่ฟังอยู่นะโยมนะเอาไปทำเลยนะหนูเอาไปทำแล้วนะจำได้นะถ้าไม่งั้นหนูกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้นะเดี๋ยวก็จำได้เองนะ
อือฮึ จ้ะ
นะเดี๋ยว แล้วก็หนูก็บนพ่อแก่สักหน่อยนะถ้าเสร็จแล้วก็มาบวชปฏิบัติธรรม อาจจะบวชที่บ้านก็ได้ลูกนะถึงจะไม่ป่วยก็ควรจะบวชนะควรจะถือศีลปฏิบัติธรรมกัน
ค่ะ
คนเราถ้ามีศีลนะหนูจะไม่ค่อยป่วยหรอก หลวงพ่อเนี่ย จะไม่เป็นอะไรเลยโควิดอะไรหลวงพ่อ ไม่ฉีดยาไม่ใส่แมสไม่ล้างมือ หลวงพ่อยังไม่เห็นป่วยละวันนั้นคุยก็คนป่วยที่ติดโควิดมาคุยอย่างนี้ก็มี คนขับรถขับกันไปทั้งวันทั้งคืนสมัยเมื่อนักคอมตายกำลังหวาดหวาดกันน่ะหลวงพ่อไม่เห็นจะต้องติดเลย
อ๋อ <chuckles> นักคอมตายกำลังดังเลย
ว่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็คือสวดมนต์ภาวนาลูกนะโรคมันจะน้อยนะโรคมันจะน้อยเลือดของเรานี่มันจะเป็นด่างมันไม่เป็นกรดนะคนที่เครียดไม่สวดมนต์เนี่ยเลือดมันเป็นกรดจะกลายเป็นมะเร็งได้ง่ายๆเหมือนกันอ้าวเดี๋ยวหลวงพ่อจัดให้นะจ้ะ
<chuckles> ค่ะ